สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนั่นเองครับคลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับแต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนกรกฎาคมปี 2566 นั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั่นเองครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่สี่เหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะครับแต่ว่าความหมายของไพ่สี่เหรียญนั้นก็คือการประหยัดมัธยัสถ์นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จึงหมายความว่าคนเรานั้นนะครับจะประหยัดนั้นเกิดขึ้นจาก2สาเหตุด้วยกันสาเหตุแรกเกิดขึ้นจากนิสัยใจคอที่แท้จริงของตัวท่านเป็นคนที่ประหยัดเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินในลักษณะแบบนี้สาเหตุที่2ก็คือว่าเนื่องจากว่ารายรับกับรายจ่ายของท่านนั้นมันไม่สัมพันธ์กันนั่นเองนะครับบางทีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นตัวท่านเองก็ต้องประหยัดวางแผนทางด้านของการใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับการเงินให้ดีสิ่งใดที่ควรจ่ายสิ่งใดไม่ควรจ่ายตัวท่านเองนั้นจะต้องพิจารณาให้รอบคอบด้วยกันแล้วกันนะครับ และเมื่อมีไพ่สี่เหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center นะครับก็จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ดังนั้นตัวท่านเองนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้แต่บางท่านนั้นอาจจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรอกแต่ถ้าหากว่าเป็นการลงทุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นตัวท่านเองต้องพิจารณาตัดสินใจให้ดีนะครับต้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานข้อมูลข่าวสารให้มากที่สุดนั่นเองนะครับอย่าตัดสินใจที่อารมณ์นะฮะไม่เช่นนั้นมีโอกาสที่จะขาดทุนมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับการลงทุนต่างๆของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นถ้าตัวท่านเองไม่รีบร้อนนะครับผมรอได้อะไรประมาณนี้ควรที่จะมีการเลื่อนออกไปก่อนนะครับก็มีความเป็นไปได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำมาค้าขายการทำธุรกิจต่างๆของท่านตอนนี้บ้านเรานี่นะครับอยู่ในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะต้องรอรัฐบาลใหม่ก่อนไหมในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นี่คือไพ่ Judgment นะครับหากว่าทุกท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ท่านจะเห็นว่าด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนยืนขึ้นจากโลงศพเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นบางทีบางท่านอาจจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆเช่นเริ่มงานใหม่ทำธุรกิจใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วความหมายของไพ่ Judgment นั้นเป็นความหมายของไพ่ที่เป็นด้านดีด้านบวกจะส่งผลด้านดีต่อตัวท่านอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าการทำอะไรก็ตามแต่ของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้ามีไพ่ใบนี้บางทีมันเอาแน่เอานอนไม่ได้สิ่งที่เราคาดหวังมากๆว่ามันจะประสบความสำเร็จมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังไม่คิดเลยว่ามันจะประสบความสำเร็จมันจะประสบความสำเร็จซะงั้นนะฮะจะเป็นในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นตัวท่านเองจะทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์อย่าไปคาดหวังอะไรมากนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็คือต้องเผื่อใจเอาไว้บ้างนะฮะว่าสิ่งที่เราคิดนั้นมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราได้วางเป้าหมายเอาไว้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3นะครับผมนี่คือไพ่2ดาบจริงๆแล้วสัญลักษณ์รูปดาบนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอุปสรรคของชีวิตนะครับแต่ว่าไพ่2ดาบนั้นจัดว่าเป็นไพ่ปัญหาและอุปสรรคของชีวิตค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงข้อมูลข่าวสารนั่นเองอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับต้องฟังข่าวสารให้เยอะดูข้อมูลให้เยอะนั่นเองนะครับก่อนตัดสินใจไพ่ใบนี้หมายถึงการติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกลด้วยนะครับบางท่านนั้นอาจจะมีการพูดคุยกับผู้คนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆอยู่ห่างกันหรือว่าอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่2ดาบนั้นยังหมายถึงเทคโนโลยีใหม่ๆข่าวสารเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวหรือว่าการพัฒนานะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรประมาณนี้ตัวท่านเองนั้นควรที่จะมีการหาข้อมูลแล้วก็ควรที่จะมีการศึกษาด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการทำธุรกิจต่างๆการค้าการขายผ่านสื่อออนไลน์นั้นสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมถ้ามีไพ่2ดาบแล้วก็หมายความว่าจะดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับอย่างเช่นผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับผมที่ขายของผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลต่างๆนั้นจะมียอดขายที่ดีจะมีคนมาติดตามจะมีคนมา F มาซื้อสินค้าของท่านเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงผู้ที่เกิดราศีสิงห์ที่เป็นยูทูบเบอร์นะฮะที่ผลิตสื่อคอนเทนต์ต่างๆนะครับออกทางช่องทางต่างๆของสื่อออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับบางทีอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านนั้นกลายเป็นคลิปไวรัลนะฮะเมื่อตัวท่านเองนั้นโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันก็จะมีคนเข้ามาติดตามมียอดวิวเยอะมีคนเข้ามาดูเยอะในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นก็จะมีชื่อเสียงมีคนรู้จักกว้างขวางออกไปอีกในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ The Moon กันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ The Moon นั้นก็หมายความว่าการงานที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม ควรที่จะเป็นการงานที่อยู่เบื้องหลังคิดและก็วางแผนอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับอาจจะให้คนอื่นออกหน้าแทนอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะฮะดังนั้นการงานใดที่อยู่เบื้องหลังนั้น มักจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนั่นเองนะครับอย่างเช่นบางท่านนี่นะฮะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงวงการโฆษณานะครับแต่ว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนั่นเอง เช่นเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์เป็นครีเอทีฟเป็นคนที่เขียนคำโฆษณา เป็นคนที่แต่งเพลง เป็นคนที่เขียนนวนิยายต่างๆนะครับเป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์อะไรประมาณนี้ไอเดียความคิดของท่านนั้นจะบรรเจิดเลิศเลอ perfect มากๆเลยนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคม ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ควรที่จะปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของท่านนั้น ให้ไปตามจินตนาการ ไอเดียใหม่ๆ ผลงานใหม่ๆ นั้นจะออกมาไม่ซ้ำแบบใครนั่นเองนะครับอีกความหมายหนึ่งของไพ่ The Moon นั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะเครียดนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับรายรับไม่สัมพันธ์กับรายจ่ายในลักษณะแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายของท่านค่อนข้างที่จะนิ่งๆเงียบๆในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเอง จิตใจของท่านนั้นรู้สึกจะขุ่นมัวนั่นเองนะครับบางท่านนั้นเครียดถึงขนาดที่ว่านอนไม่หลับนั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Moon โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสัปดาห์แรกหรือว่า10วันแรกของเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการทรงตัวไม่ค่อยดีน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือบางท่านนี่นะครับอาจจะปวดหัวข้างเดียว เป็นไมเกรน เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคที่อยู่ในช่องท้อง เช่น โรคกระเพาะหรือว่าลำไส้อักเสบ รวมไปถึงถ้าเป็นคุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกมดลูกไม่ค่อยดีนะครับระบบการไหลเวียนต่างๆในร่างกายไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับอย่างเช่นบางท่านนั้นปวดท้องในขณะที่มีประจำเดือน หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Moon นั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้น ตัวท่านเองนะครับผมอาจจะได้ไปสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ สิ่งลึกลับทั้งหลายนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝันร้าย ฝันเห็นผี ฝันเห็นสิ่งที่น่ากลัวในลักษณะแบบนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีที่อยู่ที่อาศัยของท่านนั้น อาจจะเคยเป็นป่าช้าเก่านั่นเองนะครับผมหรือว่าที่อยู่ที่อาศัยของท่าน อาจจะอยู่ใกล้เมรุเผาศพอยู่ใกล้กับป่าช้า อยู่ใกล้กับสุสานในลักษณะแบบนี้ก็ได้ บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้ยินเสียงกุกกุกกักกักในลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะมีการไปทำบุญนะครับอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ด้วยนะครับรวมไปถึงพวกเจ้าที่เจ้าทางต่างๆ นั้น ก็ควรที่จะมีการเลี้ยงเขาหน่อยก็แล้วกันนั่นเองนะครับอีกความหมายหนึ่งนะครับผมของไพ่ The Moon นี่นะฮะยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้น ถ้าจะมีโชคมีลาภนะครับ จะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัวจากสิ่งลี้ลับนั่นเองนะครับ ที่จะให้โชคให้ลาภกับท่านอย่างไม่คาดฝันในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ เราจะขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่สูงสุดของผู้ชายไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชายนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้สิ่งที่จะโดดเด่นมากๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือเรื่องการงานของท่านนั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์ที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจมีโอกาสนะครับผมที่จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับบางท่านนะฮะถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้นั้นการงานของท่านอาจจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติหรือว่าบางท่านนั้นต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปดูงานไปประชุมสัมมนาไปท่องเที่ยวไปศึกษาต่ออะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีสิงห์ที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างทำงานในภาคเอกชนหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะครับการค้าการขายอิสระของท่านนั้นท่านจะรู้สึกว่าการงานของท่านจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับอย่างไม่น่าเชื่อนะครับว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นอาจจะรู้สึกว่าการงานมันติดติดขัดขัดแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้นการงานกลับดีขึ้นนะครับยอดขายอะไรต่างๆดีขึ้นตัวท่านเองถ้าหากว่าอยู่ในภาคเอกชนก็มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งมีโอกาสนะครับผมที่จะมีการเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีการปรับเงินเดือนในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ใบนี้นั้นยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีสิงห์ที่ไปเอาดีทางด้านของการเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติก็ตามแต่นะครับตัวท่านเองนั้นจะผ่านการรับรองจากกกต.ตัวท่านเองนั้นจะได้เป็นสสหรือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีตำแหน่งสำคัญทางการเมืองเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้นะครับผมผู้ที่เกิดราศีสิงห์เพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ดีมากๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหมายความว่าการงานของท่านนั้นจะมีอำนาจและตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่กว้างขวางขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและในอนาคตผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีทั้งเงินและอำนาจนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่6ไม้เท้ากันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่7สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับไพ่6ไม้เท้านั้นตีความหมายได้ว่าการงานของท่านโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนั้นจะดีมากๆผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนะครับผมในการตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะต้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลต่างๆที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอย่าตัดสินใจบนพื้นฐานของอารมณ์เป็นที่ตั้งมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้และอีกอย่างหนึ่งตัวท่านเองนั้นจะทำอะไรก็ตามแต่จงละเอียดรอบคอบเข้าไว้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งการลงนามการทำสัญญาต่างๆเหล่านี้ผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังนะครับผมถ้าว่าตัวท่านเองนั้นจะลงนามในการทำสัญญาต่างๆต้องอ่านดูให้ดีศึกษาข้อมูลให้ดีด้วยตัวของท่านเองนั่นเองก่อนที่จะตัดสินใจ ลงนามนั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 กันบ้างนี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณรองลงมาจากไพ่ The Sun นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์หลังจากที่ผ่านในช่วงสัปดาห์แรกนะครับหรือว่า 10 วันแรกของเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปไพ่ใบนี้จะส่งผลต่อตัวท่านเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับสภาพจิตใจของท่านนะฮะในช่วงที่ผ่านมาที่อาจจะเครียดมากๆขุ่นมัวมากๆบางท่านนั้นวิตกกังวลมากๆถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับแต่พอเมื่อผ่านพ้นในช่วงสัปดาห์แรกหรือว่า10วันแรกของเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจิตใจของท่านนั้นจะโล่งโปร่งสบายนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเองนะครับรวมไปถึงว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับเมื่อผ่านพ้นสัปดาห์แรกหรือว่า10วันแรกเป็นต้นไปร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาพักฟื้นนะครับแล้วก็จะแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ได้ไพ่ The World นั้นตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภทางการงานทางการเงินด้วยนะครับผมไพ่ใบนี้นั้นยังจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงหรือว่าได้อะไรมาง่ายๆแบบฟลุกๆนะครับแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันในลักษณะแบบนั้นก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์หลังจากที่ผ่านพ้นสัปดาห์แรกหรือว่าหลังจากที่ผ่านพ้น10วันแรกเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่ใบสำคัญอีกใบหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับผมนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภในการเสี่ยงดวงคนที่จะถูกหวยคนที่จะถูกลอตเตอรี่นะครับต้องได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะฮะชาวราศีสิงห์เองนั้นถ้าหากว่ามีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมได้เฮอย่างแน่นอนตัวท่านเองนั้นจะได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองเข้ามาอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมตัวท่านเองนั้นถ้าจะได้โชคได้ลาภจะได้จากไพ่ใบไหนก็คือได้จากไพ่ The Moon นั่นเองนะครับได้มาจากสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวรวมไปถึงไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาได้มาจากเทพเทวดานั่นเองนะครับผมที่จะมอบโชคลาภให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับ และอีกความหมายหนึ่งของไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้าหากว่าทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองต่างๆของประดับทั้งของจริงของเลียนแบบนะครับหากว่าค้าขายด้านนี้ธุรกิจการงานของท่านนั้นจะดีมากๆเลยนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมครับ แต่ว่าสิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ต้องระมัดระวังมีไพ่อยู่2ใบด้วยกันนะครับก็คือไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบนั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ด้านดีนั้นจะเป็นอาชีพของคนที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตำรวจทหาร เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เช่นเป็นหมอเป็นพยาบาลในลักษณะแบบนี้ คนที่เป็นทนายความ คนที่เป็นวิศวกร หรือว่าคนที่ทำมาค้าขายที่เกี่ยวข้องกับพวกเชื้อเพลิง เช่นปั๊มน้ำมัน หรือว่าจะเป็นก๊าซหุงต้ม ในลักษณะแบบนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่อาชีพดังกล่าวแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าไพ่ใบนี้จะส่งผลด้านไม่ดีนั่นเองนะครับไพ่เดทนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับหรือไม่นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ได้ไปไหนมาไหนก็ควรที่จะต้องระมัดระวังไม่ประมาทนั่นเองนะครับการขับรถขับราต่างๆก็ไม่ควรที่จะขับเร็วจนเกินไปเพราะว่าคนเรานั้นถ้าหากว่าขับรถเร็วจนเกินไปถ้าหากว่ามันเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นมานั้นบางทีมันจะบังคับรถไม่ได้นั่นเองนะครับก็จะก่อให้เกิดความเสียหายตามมานั่นเองนะครับแต่ว่าดีที่ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานะครับก็หมายความว่าไพ่ The World นั้นจะไปลดทอนพลังอำนาจของไพ่ Death ลงได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับหากว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์ไม่มีไพ่ The World นั้นตัวท่านเองก็จะได้รับเคราะห์จากไพ่ Death นั้นแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้าจะให้ดีนะครับอยากให้ตัวท่านเองนั้นได้ไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับไปทำบุญเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และก็ไปทำบุญเพื่อเป็นการรับโชคจากไพ่ Eight of Pentacles แล้วก็ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นไพ่ที่จะให้โชคให้ลาภกับตัวท่านนั่นเองนะครับการทำบุญนั้นก็อาจจะทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อครู่นั้นนั่นเองนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีโอกาสก็เข้าวัดทำบุญใส่บาตรนะครับถวายสังฆทานอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับบางท่านนั้นอาจจะสะดวกในการไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางท่านนั้นพอมีเวลาหน่อยอาจจะไปปฏิบัติธรรมฝึกจิตในลักษณะแบบนี้หรือบางท่านนั้นอาจจะสะดวกในการทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนะครับมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์เช่นปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับก็ตามที่ผมบอกนะครับว่าทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการอุทิศบุญกุศลกรวดน้ำไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราไม่แน่นะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภตามมาก็ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่โชคลาภถึง2ใบด้วยกันนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์มาจากทางด้านของโชคในการเสี่ยงดวงนั่นเอง คนที่ชอบซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่ถ้ามีไพ่ใบนี้นะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ แม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เงินมาแบบฟลุกๆได้เงินมาแบบง่ายๆ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่สี่เหรียญอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวัง แม้ว่าจะได้เงินก้อนใหญ่มาก็จะหมดนั่นเองนะครับผมผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างนะครับ ว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตัวท่านเองนะครับถ้าหากว่ามีปัญหากับความรักในช่วงที่ผ่านมา บางท่านนั้นมีการเลิกราหย่าร้างกันไป ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Judgment นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ก็หมายความว่าจะได้เจอคนรักคนใหม่ จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ในลักษณะแบบนี้ แต่ว่าความรักของท่านนั้น บางทีมันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บนะฮะคบกันไม่นานคุยกันไม่นาน ถูกคอตัดสินใจอยู่ด้วยกันแต่งงานกันเลยในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองคล้ายๆกับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้น พอได้พูดได้คุยกันแล้วถูกคอถูกใจต่างคนก็คือต่างรักใคร่เอ็นดูต่อกันนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยนะฮะไม่ได้สนใจเรื่องของพิธีรีตองใดๆ ไม่ได้สนใจเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะครับ พูดคุยกันถูกคออยู่ด้วยกันเลยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ อีกความหมายหนึ่งนะครับของไพ่ The World นั้นก็หมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีสิงห์บางท่านนี่นะครับได้เจอคนรักได้เจอคู่รัก อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เพราะว่าไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้น หมายถึงชาวต่างชาตินั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้น อาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพล เป็นคนกว้างขวางในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่ากลับมาที่ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอีกครั้งหนึ่งก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นเมื่อได้แต่งงานแล้ว มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเรา ผู้คนวัตถุต่างๆนั้นพัฒนามากกว่าเราในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นะครับผมนี่คือไพ่2ดาบนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคู่รักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั้น จะมีปากมีเสียงกันบ่อยหน่อยนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามีความคิดมีสไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน บางเรื่องนี้คุยกันไม่ได้เลยนะครับ ทะเลาะกันเลยในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Death นี่นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่นะครับเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ด้วยถ้าหากว่าไม่มีไพ่ The World แล้วก็ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะเลิกรากันได้นะครับสำหรับบางคู่รักที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World อาจจะมีการงอนกันโกรธกันนะครับแยกกันอยู่สัก 3 วัน 5 วันในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ